ดูนะคะแม่แม่ โมแฮนะคะ ตอนบ่ายสามโมงกว่านะคะ ขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจนอน อ้วนนะคะ นอนแล้วกลัวลุกไม่ขึ้นนะคะ ขี้เกียจนอนหนัก หนักตูดนะคะ โมแฮจะไปอาบน้ำนะคะ แม่แม่ทุกท่าน ดูนะคะ ตูดสวยงาม พักที่วัดนะคะ เป็นวัดนะคะ ค่ะโมแฮ จะมาอาบน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้โมแฮได้ออกมาเที่ยวนะคะ ได้เอาน้องโมแฮมาเที่ยวนะคะ เดือนมีนาเราถึงจะกลับนะคะ ฝากแม่แม่ทุกท่านนะคะ ติดตามน้องโมแฮนะคะ สาวน้อยของเราด้วยนะคะ สาวน้อยจอมซนนะคะ ดูนะคะ ซนนะคะ ทำตาแบ้วนะคะ เข้าในบ้านนะคะ อิ่มข้าวเหนียวอิ่มกล้วยนะคะ ข้าวเหนียวก็กินทุกวันกล้วยก็กินนะคะ วันละสามปุ๋ยนะคะ ทั้งอ้อยทั้งกล้วยนะคะ ทั้งข้าวนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ดูนะคะโมแฮ อาบน้ำนะคะก็ควรอาบน้ำให้น้องนะคะ เราก็จะเดินทางไปต่อนะคะ เข้าไปในหมู่บ้านนะคะ เราเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ เป็นอาชีพนะคะ เป็นอาชีพของเรามาแต่ดั้งเดิมแต่พ่อแต่แม่นะคะ เราก็มาค้าขายนะคะ นี่นะคะรถแม่ควร แม่ควรก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ นี่นะคะ รับอัดกรอบพระนะคะ
กันปอบ
เออ
ดูได้นะคะ วัตถุมงคลนะคะ ที่เรามา ให้บูชากับ ช้างนะคะ เยอะนะคะ เป็นสร้อยเป็นระฆังนะคะ เป็นอาชีพของน้องโมแฮนะคะ มาแต่ดึกดำบรรพ์นะคะ
มองบ่เห็นนั่นล่ะแม่ตามองบ่เห็นนั่น มันได้พลัง ห้าห้า
เราหากิน แบบ บริสุทธิ์เป็นครอบครัวนะคะ หากินแบบ ครอบครัวนะคะญาติญาตินะคะ นี่ก็รถของโมแฮนะคะ อุปกรณ์นะคะ หากินญาติญาตินะคะ ด้านโน้นก็โมแฮนะคะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ